แล้วมาแอมขับเท่จังวะ ตัวเล็ก
เดี๋ยวเรามาดูอีกคันหนึ่งครับ อันนี้จะเป็น Isuzu KB 2002 นะครับ รายละเอียดรถเดี๋ยวรู้จากพี่เจ้าของรถดีกว่า เดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมบิ๊กแพนด้าซิ่งครับ
พี่บิ๊กเนาะ
ครับผม
พี่บิ๊กครับ ผมอยากดูคันนี้หน่อยพี่ คันนี้เป็น รถ Isuzu ตัวแรก ๆ เลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ เป็นแคปตัวแรกครับ
แคปตัวแรกใช่ไหมพี่
ใช่
โอ้ ได้มายังไงครับพี่คันนี้
อันนี้เป็นรถที่บ้านครับ
โอ้รถที่บ้านนะครับ
ใช่รถที่บ้าน
โอ้แสดงว่านานมากนะพี่
ฮะเป็นชื่อผมคนที่สอง
คนที่สองนะพี่
ฮะ
แรงบันดาลใจยังไงพี่ถึงมาทำคันนี้ครับพี่
ก็ตอนแรกก็ไม่ได้อยากทำหรอกครับ เพราะว่า
ครับ
กะเอามาใช้งานแหละ แล้วเราเหมือนประมาณว่า เรา ทำไปแล้วอ่ะ แล้วมัน
ครับ
ต้องไปต่อ
อ๋อ
ฮะ
เนาะ
ก็เลยยาวเลยทีนี้
ก็โอ้โหเริ่มทำเยอะเลยใช่ไหมพี่
ครับ
อ่ะแล้วอย่างเริ่มทำตรงไหนก่อนพี่
ก็อย่างแรกเลยก็เปลี่ยนล้อครับ
เปลี่ยนล้อนะพี่
ใช่เปลี่ยนล้อจัดทรง จากเครื่องเดิมๆก่อน
อืม
เพราะว่า
ครับ
เมื่อสมัยก่อนยัง งบประมาณยังไม่มี
อืม
ฮะก็ยังเด็กอยู่ด้วย ครับ
อ๋อครับพี่เนาะ ก็มาเริ่มทำตั้งแต่เริ่มเปลี่ยนล้อเปลี่ยน
ใช่ใช่ใช่
หลายๆ เนาะพี่เนาะอ่ะแล้วอย่างมาดูตอนนี้มันเป็นสภาพแบบ คือหล่อพี่ตอนนี้หาดูยากด้วย
ฮะ
เนาะอ่ะผมดูเรื่องหน้าหน่อยพี่หน้าจริงๆหน้ามันเป็นหน้านี้หรือเปล่าพี่
ใช่เป็นหน้าตัวนี้เลยเป็นหน้า2002ตัวนี้เขาเรียกสี่ช่อง
โอ้โหป้ายทะเบียนก็2002นะพี่
ฮะ ตรงรุ่นครับ2200
โอ้โห ป้ายทะเบียนสวยด้วยนะฮะโอเค มาดูเรื่องหน้านิดนึงอ่ะแล้วอย่างตรงนี้มันเป็นยังไงพี่อันนี้เห็น
เป็นแผ่น ไทเทเนียมครับ
แผ่นไทเทเนียมเนาะ
ปิด
อันนี้ทำเองหรือเปล่าพี่
ของ กล้อง Asset ครับ
อ๋อ เนาะ โอเคนะครับอ่ะแล้วอย่างเรื่อง สีอะครับพี่
สีเป็นของ ที่ปืนกระลาดครับอยู่หน้าอยู่ตรงข้ามมอกรุงเทพอะครับ
มองเทพเลยเหรอพี่
ครับผม
โอ้ ทำมาเท่าไหร่พี่สีตัวนี้
สี จบอยู่ประมาณ60,000 65,000ครับ
65,000 นะพี่
65,000 ใช่
ทั้งคันเลย
ครับ
เนาะ
มีภายในอะครับที่ว่ายังไม่ได้ทำเป็นสีเดิม
อ๋อ
ใช่ภายในเฉพาะภายในนะครับ
ครับพี่
นอกนั้นทำหมดเลย
นะฮะอันนี้เขาเรียกสีอะไรครับพี่
เป็นน้ำเงินซูบารุครับ
น้ำเงินซูบารุ
ใช่
ใช่ไหมพี่อย่างสมมุติว่าถ้าเกิดใครอยากจะทำสีเดียวกับพี่เนี่ย เข้าไปที่อู่สีเนี่ยเขามีเลยใช่ไหมพี่ตัวสีตัวนี้หรือว่ายังไง
ใช่ใช่เราบอกเขาเลยว่าเป็นน้ำเงินซูบารุอะครับ
เขาก็จัดให้ได้เลย
ใช่
เนาะโอเคครับพี่อ่ะเดี๋ยวมาดูเรื่องทรงนิดนึงครับพี่ จัดทรงยังไงครับพี่อย่างนี้
ก็ตามไอ้นี่เลยเพราะว่า
จำไม่ค่อยได้เลยใช่ไหมพี่ยังไงพี่
หน้าก็ประมาณ3 นิ้วครับ
3 นิ้ว
ครับหลังประมาณ2 นิ้ว
โอ้
2 นิ้วสอด วัดง่าย
เนาะ แล้วล้อยางอะครับพี่
ๆล้อเป็น T37 ครับ
TE 37เนาะ
ครับผม ยางเป็นหน้าเป็น275 40 18ครับ ยางหลังเป็น305
โอ้305เลยเลยพี่
35 18
โอ้305เลยเลยพี่เอาเลย
หน้า 9 ครึ่งหลัง10 ครึ่งครับ
อ๋อมัน9 ครึ่งเนาะ อ๋อเนี่ยฮะ ตัว fitment นี่สวยมากเลยพี่ตัวนี้ เนาะพี่บิ๊กแล้วอย่างเบรกนี่คือเบรกเอเลสหรือเปล่า
เป็น LS ครับ LS
อ๋อ
4 pot ใหญ่ครับ
4 pot ใหญ่นะพี่
ครับจาน 355
ราคา อ๋อ335เลยพี่
ครับ
ราคายังไงพี่ตัวนี้
ประมาณ70,000 กว่าบาท 80,000 กว่าบาทครับ
อ๋อเนี่ยแล้วเบรกหลังอะครับพี่
เบรกหลังเป็นดำครับเป็นดำเหมือนเดิมครับ
อ๋อดำเดิมเนาะพี่เนาะ
ฮะแค่นี้ก็อยู่แล้วครับ
แค่นี้ก็เอาอยู่แล้วเนาะพี่เนาะ
อยู่แล้วครับ
โอเค นะฮะโอเคแล้วอย่างโช้คอะครับพี่
โช้คหน้าเป็นคายาบ้าครับเซ็ตน้ำมันใหม่
ครับ
แล้วก็โช้คหลังเป็นซูเปอร์เจครับ
โช้คหลังซูเปอร์เจเนาะ
ฮะ
แล้วช่วงล่างมี
ช่วงล่างเป็น A-arm คู่ครับ
A-arm คู่เหรอพี่
ครับ A-arm คู่
อ๋อ
แล้วก็ย้ายถังน้ำมันมาไว้หลังเป็นถังน้ำมันปีเนียม ห้อยท้าย
เนี่ยเนาะ
ใช่ปั๊มติ๊ก2 ตัวครับ
โห อ๋อนี่ปั๊มติ๊กตรงนี้เลยใช่ไหมพี่
ครับ ปั๊มติ๊ก 2ตัวครับ
อ๋อ
ห้อยอยู่ข้างๆเลย
โอ้โหอย่างจ้าบ โอ้โหนี่ถังใหญ่ถังเท่าไซส์เดิมไหมพี่
เล็กกว่าครับ
เล็กกว่าเนาะ อ๋อเพราะมันอยู่ด้านหลังด้วยแหละ
ครับผม
เนาะพี่เนาะ
เป็นงานสร้างครับ
โอ้ทำที่ไหนอะพี่อย่างงี้
อันนี้ทำที่พี่ชายครับพี่ชายอินเตอร์
พี่ชายอินเตอร์เนาะ
ใช่ครับ
ว้าวสุดยอดเลยพี่ โอเคประมาณนี้ครับด้านหลังเนาะอ่ะแล้วก็มาดูท้ายกระบะ ท้ายกระบะนี่พี่เอาหม้อน้ำมาไว้
ใช่หม้อน้ำย้ายมาไว้หลังครับ
โอ้
หม้อน้ำนี่ก็พี่ชายเหมือนกันพี่ชายอินเตอร์
พี่ชายอินเตอร์เนาะ
ใช่
เนี่ย ประมาณนี้นะครับแบตก็ย้ายมาไว้ด้านหลังเหมือนกันนะครับ
ครับ
เนาะ โอเคนะครับแล้วก็ อันนี้มีสติกเกอร์ด้านหลังด้วย พี่ตู่กาลาดใช่ไหมพี่ใช่ไหม
ครับ
โอเคนะครับเนาะประมาณนี้ ภายนอกก็ประมาณนี้เนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
หาดูยากจริงหลังคามันก็จะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมพี่
เป็นหัวสูงครับ
จริงๆมันเป็นโครเมียมไหมพี่ตรงนี้
เป็นครับ
เป็นโครเมียมเลยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่ก็เก็บมาครบหมดแล้ว
อ๋อ อ๋อ
ใช่
โอ้โห
รถเก่ามันต้องมี มีทรงอะครับมีทรงโครเมียมต้องมี
อ๋อใช่ไหมพี่
จะเป็นโครเมียม
อ่า
เนี่ยครับ
ตรงไหนบ้างพี่ตรงนี้เนาะโอ้มีตรงนี้ด้วยนะครับ
เนี่ยครับ ใช่
โอ้โหแล้วก็ มือเปิดตรงนี้แล้วอย่างกระจกอะพี่ตอนนี้ดูกระจก
กระจกเป็นคาร์บครับทรง F1 ครับ
ทรง F1 เหรอพี่
ครับผม
แพงไหมพี่เนี่ยกระจกอย่างเงี้ยไม่แพงเนาะ
ก็ตก ไม่เท่าไหร่ครับทั่วไป
ไม่เท่าไหร่ จริงๆ ผมว่าใส่กระจกตัวนี้ก็โอ้โหสวยนะพี่
ได้อยู่ครับ
เนาะ
พอดีกระจกด้านข้างมันเป็น เจาะด้านข้างด้วยไม่ได้อยู่ตรง
อ๋อเหรอพี่ปกติมันจะอยู่ตรงนี้
อยู่ด้าน ใช่กระจกมันอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว
อ๋อ
ใช่
เนี่ยฮะก็เลยโอ้โหเข้าทรงพอดีเนาะ
ใช่
เนาะประมาณนี้
ก็ต้องแปลงอยู่ดียังไงก็ต้องแปลงส่วนใหญ่เป็นงานแปลงครับคันนี้
ใช่ไหมพี่ อ๋อ
ส่วนใหญ่จะเป็นงานแปลง
โอ้โหก็ทำยากเหมือนกันนะใช่ไหมพี่
ครับ
เนาะอ่ะเดี๋ยวดูด้านในนิดนึงพี่
ครับ
โอเคโหด้านในนี่ก็ ด้านในมันคอนโซลกลางเป็นอย่างนี้เลยเหรอพี่
ครับอันนี้ทำขึ้นมาใหม่หมดเลยครับ
อ๋อทำมาใหม่เนาะมีอะไรบ้างพี่มีเบาะ
ครับ ก็มีเบาะเคอร์กี้ครับลาย
เคอร์กี้เนาะ
ทหาร
ลายทหารนะ
ครับ
อ๋อ
ก็เป็น ดิฟฟี่ครับสดี2ตัวแล้วก็ ออโตเมเตอร์
ครับพี่
60 ปอนด์
ครับพี่
ครับ
แล้วก็พวงมาลัยอันนี้ของแท้ของแท้เนาะพี่เนาะ
พวงมาลัยนาดีครับครับ ครับ
โอ้โหจริงๆแล้วคันนี้ก็เน้นแท้ทั้งคันใช่ไหมพี่
ก็รวมๆกันนะครับไม่
อืม
ได้ขนาดนั้น
อ๋อครับพี่แล้วอย่างนี้อันนี้ไมค์ของอะไรเนี่ยพี่
เป็น ดีแม็กครับปี 2011 ไม้ฟ้าครับ
โอ้
เป็นไม้ฟ้าเนี่ยครับ
อ๋อ เปิดดูได้ไหมพี่
ไม้กวาดครับ
อ๋อ โอ้โหอันนี้ใส่ ยากเลยพี่
ก็เดินระบบมาขึ้นหมดอะครับทุกอย่าง
อ๋อเนาะ เนี่ยฮะภายในก็ประมาณนี้นะครับ อ๋อแล้วนี่โอ้โหมีถังน็อตด้วยครับ
ใช่มีถังน็อตด้วยมี ได้ทั้งฉีดโชว์แล้วก็ฉีดจริงด้วยครับฉีดเข้าเครื่องได้
อ๋อ เนี่ยฮะฉีดเข้าเครื่องได้ด้วยนะครับ
ครับ
โอเคเดี๋ยวเรื่องเครื่องเราไปดูเลยดีกว่า ไปพี่ ฝากระโปรงก็จะเป็น อากานะ
ครับอากานาครับ
เนาะพี่เนาะ โอ้โห
นี่ครับ
โอเคพี่ เครื่องมันไม่ใช่ของมันแล้ว
ไม่ใช่แล้วครับ
อันนี้เป็นเครื่องอะไรครับพี่
เป็น 4JK ครับ
CJK 2005
2005 ครับเป็น 2005 อัพ 3,000 ครับ
2005 อัพ 3,000 เนาะพี่เนาะ
ครับผม
อัพ 3,000 ก็คือเต็มเลยใช่ไหมพี่
ครับลูกก้านข้อ
ลูกก้านข้อมีแคมด้วยใช่ไหมพี่ตัวนี้
แคมคู่ครับ
แคมคู่เนาะโอ้
รางก็เป็นรางนอกครับ
รางนอกเหรอพี่
ครับ
เนี่ยนะพี่
รางบน
ตัวนี้นะพี่ แล้วหัวฉีดอะพี่
หัวฉีดเป็น น่าจะ 965มั้งครับผมจำไม่ได้แล้ว
965เหรอพี่
น่าจะใช่นะ
อ๋อ
หรือ 901เนี่ยแหละ
นะฮะ ระบบน้ำมันของอะไรนะพี่
ระบบน้ำมันของแอโร่ครับ แอโร่มาทีฟ ปั๊ม3 โลครับ
ปั๊ม3 โลนะพี่
ครับ
อ๋อเนี่ยฮะอันนี้หรือเปล่าพี่ที่ว่าพี่ที่บอกว่าฉีด
ใช่ครับอันนี้ฉีดจริง
อ๋อนี่มันวิ่งมานี่ใช่ไหมพี่
ฉีดเข้าเครื่องใช่ครับ
อ๋อ
ถ้าเราจะไม่ฉีดจริงเราก็ปลดได้มันมีหัวปลดครับ
อ๋อมันอ๋อตรงนี้เหรอพี่
เป็นหัวปลด ใช่เป็นหัวปลดครับ
อ๋อแล้วทีเนี้ยพอแล้วฉีดออกตรงไหนอะพี่
ฉีดออก ฉีดเข้านี่ถ้าเราปลดปั๊บเรา
ปลดเนี่ยตัวเนี้ยพี่
ก็ฉีดโชว์ได้ไงครับ
ฉีดโชว์ตรงไหนพี่
ฉีดโชว์ขึ้นนี่ครับ
มันอ๋อ
ขึ้นนี่
อ๋อเนี่ยเหรอพี่
ครับผม ฉีดโชว์ได้
เนี่ยอ๋อจะโชว์ข้างบนตรงนี้นะครับสมมติถ้าเราปลดตรงนี้ปุ๊บ
ใช่ ใช่
ก็โชว์ตรงนี้ได้เลย
ใช่
ว้าวสุดยอดอ่ะ แล้วอย่างงานอินเตอร์นี่
งานอินเตอร์เป็นของHPD
ยัง
ครับแล้วก็พวก
HPD
เป็นปีเนียมเป็นอินเตอร์ทัชครับทัช4 นิ้ว
โอ้ใหญ่มากเลย
อินเตอร์นอกครับ
อ๋อของนอกเหรอพี่
ทัช4 นิ้วใช่
โอ้โหแต่ใหญ่มากเลยนะพี่นะ ดูดิโอ้โห เนาะ
พวกหัว fitting ก็เป็นของ HPD
HPD ทั้งหมดเลยป่ะพี่
ใช่ ครับ HPD ทั้งหมด
มาแล้วอย่างเทอร์โบอ่ะพี่
เป็น TF08 ครับ
อันนี้ TF08
ครับเป็นปากงอครับ
ปากงอเลยพี่
ครับ
โอ้โห ใหญ่มากเลยนะพี่อันเนี้ย
ครับ
แล้วพวกโครงหลังอะครับ
โครงหลัง น่าจะ50นะครับถ้าจำไม่ผิด
ใช่ไหมพี่
ฮะ ก็มีเด็ดๆก็มี head ครับ header
อ๋อเดี๋ยวเขาดูได้
เนี่ยครับ
อันนี้ทำที่ไหนพี่
header เป็นโอ่งครับ พี่โอ่ง
อยู่ที่ไหนพี่
โหติดต่อยากมากครับตอนนี้คิวยาวครับ
<laughs> คิวยาวเนาะ
โอ่ง
เนาะโอเคโอ้โหนี่
ครับเป็น head ดัดนะครับไม่มีรอยเชื่อม head ดัด
ดัดทั้งเส้นเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับดัดทั้งเส้นเลย
โอ้ เนี่ยฮะดัดทั้งเส้นครับงาน
ครับ
ละเอียดจริงๆนะครับถ้าอยากรู้รายละเอียดก็เดี๋ยวเข้าไปดูที่เฟซพี่เขาอีกทีเนาะ
ฮะ ได้ครับ แล้วก็จะมีปั๊มลมครับปั๊มลมจะย้าย เข้าไปไว้ในรถครับ
อ๋อปั๊มลมตรงนี้เหรอพี่อยู่ตรงไหนพี่พาไปดู
ใช่ครับ อยู่ข้างคนขับคนนั่งเลยครับ
พี่พาไปดูหน่อยได้ไหมครับ
ฮะ ครับ
อ๋อย้ายมาอยู่ตรงนี้เหรอครับพี่
นี่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
เป็น คันแรกๆครับคัน ว่าเป็นคันแรกเลยก็ได้ครับเพราะว่ายังไม่มีใครทำครับ รถมันไม่มีใครทำ
ใช่ไหมพี่
ฮะ
เอ้าแล้วย้ายอย่างนี้มัน ยังไงพี่ย้ายก็คือมายึดได้เลยพี่หรือว่าต้องสร้าง
เปล่าครับต้องสร้างขึ้นมาครับ
อ๋อ อันนี้พี่ทำเอง
ส่วนใหญ่เขาย้ายกันอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับ
ย้ายฝั่งอ๋อ
ย้ายฝั่งคนขับครับ
ตรงนู้นเหรอพี่
ใช่
อ๋อ อันนี้พี่ทำเองเลยหรือเปล่าพี่
ทำที่พี่ตู่กลาดครับ
พี่ตู่กระลาดเนาะ
ครับผม
อ๋อเนี่ยฮะคือถ้าเขาถ้าคนอื่นเขาทำก็จะไปอยู่ฝั่งนู้นแต่พี่ไม่ผมว่าอยู่ฝั่งนี้ก็โอเคนะพี่
ใช่ ครับ
โหดูแบบ ดูดีไปอีกแบบนะครับ เนาะประมาณนี้
ครับครับ
โอเค
เกียร์นี่เป็นเกียร์ไททันครับ
เอาใส่เกียร์ไททันเหรอพี่
ใช่ครับเกียร์ไททัน
อ๋อ เกียร์ไททันเหรอพี่มันใส่ด้วยกันได้เลยเหรอพี่
แปลงหัวหมูครับต้องแปลงหัวหมูแปลงหัวหมู
อ๋อแปลงหัวหมู อ๋อทำไมพี่เลือกเป็นเกียร์ตัวนี้พี่
มัน มิติก็คือเวลาเราขับมัน เหมือนเกียร์เดิมอะครับ
อ๋อเป็น5 เกียร์ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่เป็น5เกียร์
เหมือนเกียร์เดิมเนาะอารมณ์เกียร์เดิม
อัตราทดอะมันจะคล้ายๆเกียร์เดิมยาวกว่านิดนึง
อ๋อ
ต่างกันนิดหน่อยฮะ
อ๋อแล้วอย่างเฟืองท้ายครับพี่
เฟืองท้ายเป็น 3.0 ครับ
3.0 อันนี้มันเป็นเพลาของเดิมหรือเปล่าพี่
เป็นเพลาดากอนครับ
เพลาดากอนใช่ไหมพี่เพลาดากอนเนาะโอเคนะครับทีเนี้ยโบค่อนข้างใหญ่ขนาดเนี้ยมัน
ใช่เพลาดากอน ใช่
boost อยู่ประมาณเท่าไหร่พี่
คุม ผมว่าน่าจะมี60กว่านะครับเพราะว่ามันเกินนะครับเกิน60อ่ะเวลา boost มันฟาดนี่เราก็มองไม่ทันเหมือนกัน ฮะ
<laughs>
ก็คุม boost ด้วยเนี่ยครับเป็น wastegate แยกครับ
โอ้โหเนี่ยมองเห็นหรือเปล่าไม่รู้
ไทเอาครับ
ไทเอานะพี่เนาะ
เป็น wastegate นอกครับ
อ๋อ เนี่ยประมาณนี้ประมาณนี้นะครับโอเคผมถามเรื่องราคานิดนึงพี่ อย่างเอาทั้งคันเนี่ย
หลังคัน
พี่ทำ
โอ้เยอะอยู่ครับเยอะอยู่ครับ
คร่าวๆได้ไหม เยอะอยู่ <laughs> ประมาณได้ไหมประมาณคัน
ก็ 3-4 แสนบวกแล้วกันครับ
บวกบวก
ครับบวกบวกครับบวกบวก
บวกบวก อ่ะอย่างแล้วอย่างเครื่องพี่
เครื่
อย่างเครื่องเทอร์โบอย่างเงี้ยพี่เก็บ
องก็
จำได้ไหมพี่
เครื่องอัพก็ประมาณตีไปประมาณ
ครับ
80,000 บวกแล้วกันครับ
80,000เหรอพี่
ใช่ 80,000 บวกบวกแล้วกันเพราะว่า
อืม
มัน หลายๆอย่างด้วยแล้วแต่สเต็ป
เนาะ ก็คือข้างในเราไม่บอกอยู่แล้วว่าทำตรงไหนบ้างแต่ว่าหลักๆคือ ประมาณ80,000ถ้าเราจะทำ
ใช่ 80,000 บวก
บวกบวกเนาะพี่เนาะ
บวกบวกครับ
เนาะโอเคเนาะ แล้วก็เทอร์โบอ่ะพี่
เทอร์โบ
เทอร์โบนี่ลูกมันลูกประมาณเท่าไหร่พี่
เทอร์โบผมซื้อมาตอนนั้น มันเป็นเทอร์โบเหมือนสร้างขึ้นมาครับเทอร์โบเก่า
อ๋อ
ตอนนั้นซื้อมา เทอร์โบเก่ามายังไม่ได้ทำอะไรเลยครับตก20,000ได้มั้งครับ
โอ้ย20,000เหรอพี่
หมื่นกว่า20,000เนี่ยผมจำไม่ได้แล้ว
โอ
ฮะ
้
แล้วทำเบ็ดเสร็จเลยก็น่าจะมี
รวม head รวม
<laughs> จริง
head
head อย่างเดียวก็20,000 กว่าบาทแล้วครับ แค่ head ดัดเนี่ยครับ
โอ้โห
head ดัดตรงเนี้ย
เนาะพี่เนาะ
ใช่
ไป head ดัดก็20,000กว่ารวมเทอร์โบอีกก็50,000มีแน่
ใช่ มีแน่ครับ
โอ้โห
มันแพงเฮดอะครับ
เครื่องตัวนี้มัน กี่ม้าแล้วพี่
เออยัง
เกือบลืม
ไม่เคยขึ้นนะครับ
ยังไม่เคยขึ้นนะพี่
ยังไม่เคยขึ้น แต่น่าจะมีคร่าวๆก็มี600อะครับ
ยัง ว้าว
600 600 ได้อยู่
600ม้าเลยพี่ 600แรงม้านะครับทุกคน
600 ได้อยู่
โอเค ผมอยากฟังเสียง600แรงม้าเหลือเกินพี่
อ๋อได้อยู่ครับได้โอเคครับ
จัดไปพี่ มันเหยียบเป็นมาเลยนะพี่เมื่อกี้นี้
ใช่ใช่ใช่ครับ
โอ้โห ไม่มีรอรอบนะพี่
ไม่มีครับไม่รอ
โอ้โห สุดยอดพี่บิ๊กสุดยอดมากครับ
ครับผมครับ
เนาะ ไม่ผิดหวัง นะครับวันนี้แรง แรงแน่นอนผมถามหน่อยแรงขนาดเนี้ย เวลาไปวิ่งเนี่ยมันเอาถนนไหมพี่
ก็ออกซ้ายทีขวาทีครับ
โอ้โหนี่ขนาดมี AR ใช่ไหมพี่
ครับใช่ใช่ใช่แต่ผมไม่แนะนำนะครับวิ่งวิ่งในสนามครับ
โอ้โห วิ่งในสนามดีกว่าเนาะพี่เนาะ
ครับผมครับผม
โอเคครับพี่เนาะ
ครับผม
ประมาณนี้ครับพี่
ครับโอเคครับ
FC ดูอยู่เงี้ยแล้วอยากทำกับพี่อย่างเงี้ยพี่แนะนำยังไง
อ๋อติดต่อได้ครับติดต่อใน Facebook ก็ได้ครับ
Facebook อะไรครับพี่
ครับเป็นBig Boom ครับ
Big Boom นะพี่
ครับผมเดี๋ยวขึ้นในนี่ก็ได้
โอเค เดี๋ยวขึ้นให้อีกทีแล้วก็มี
ครับผม
TikTok มีอะไรไหมพี่เผื่อใครอยากติดตาม
TikTok ก็เป็น <laughs> จำไม่ได้ <laughs> บิ๊กอะไร
ลองดูลองเปิดดูพี่
ได้เดี๋ยวขึ้นนี่ก็เป็น Big Boom เหมือนกัน Big Boom ใช่ @big @bigboom ครับ
Big Boom เหมือนกันเนาะพี่เนาะ โอเค นะครับ TikTok Facebook นะครับก็ไปติดตามพี่บิ๊กได้เนาะ
ฮะ ครับ ได้ติดตามได้ที่ทัก90ก็ได้ครับแล้วก็
ทัก 90
เพจประทีปคาแคร์ได้
เนี่ยฮะ
ได้เหมือนกัน
ถ้าใครอยากจะมาดูรถแต่ละคันก็มาที่นี่ได้ครับประทีปคาแคร์เนาะอยู่ที่ไหนนะพี่อีกทีหนึ่ง
ฮะ อยู่เส้นคลองเปรมครับ
คลองเปรม
คลองเปรม เขาเรียกซอยเวิร์กพอยต์อะครับ
ครับพี่
เข้ามาประมาณ400เมตรครับเป็นสะพานปูนที่2ครับ อยู่หลังร้านหมูกระทะชาติอนันต์นะครับ
ครับพี่
ครับผม
เนาะโอเคนะครับ
เงาเงาแบบนี้ก็มีที่เนี่ยแหละครับ ฮะประทีปคาแคร์ครับ
ประทีปคาแคร์นะครับ
ครับผม
ใครอยากจะมาใช้บริการก็สามารถเข้ามาได้เลยนะครับ
ใช่ครับ
หรือจะโทรมาติดต่อนะครับ มีเบอร์ไหมพี่ตัวนี้มีเบอร์ไหม
ได้ครับมีเบอร์ครับมีเบอร์ติดต่ออยู่
ก็เดี๋ยวขึ้นให้อีกทีเนาะ
เดี๋ยวขึ้นให้ก็ได้ครับ
โอเคนะครับอ๋อโอเคประมาณนี้นะครับ
ครับ
ครับโอเคพี่บิ๊กผมขอขอบคุณพี่บิ๊กด้วยที่เอารถมาให้เราดูนะครับโอเคครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ